สวัสดีครับ คราวที่แล้วผมพูดถึง where ว่าเป็น question word หรือคำศัพท์ที่ใช้เพื่อตั้งคำถาม มีความหมายว่าที่ไหน ซึ่งคำนี้จะวางไว้ต้นประโยคนะครับ หรือหน้าประโยค เป็นคำแรกเลยครับ อย่างเช่นในคำถามว่า Where are you going? Where are you going? ความหมายคือไปไหน คุณกำลังจะไปไหน Where are you going? แต่สมมติว่าคุณต้องการจะถามว่า คุณไปไหนมา ภาษาอังกฤษถามว่าอย่างไรครับ สงสัยต้องท่องประโยคนี้ให้ขึ้นใจนะครับ Where have you been? Where have you been? เป็นการถามถึงอดีตที่คุณเพิ่งไปครับ เช่น Where have you been? ไปไหนมา I've been at the dentist. ผมไปพบทันตแพทย์มา I've been at the dentist. หรือ Where have you been? ไปไหนมา At school. ที่โรงเรียน บางคนถามว่า Where have you come from? ซึ่งมีความหมายเดียวกันคือ คุณมาจากไหน เพราะ come from แปลว่ามาจาก แต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ คนส่วนใหญ่จะถามว่า Where have you been? ที่มีความหมายว่าคุณไปไหนมา